สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wolf Woof Channel พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Resident Evil Operation Raccoon City กันอีกแล้วนะครับ ใน part ที่แล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการบุกไปที่ศูนย์วิจัยใต้ดินของ Umbrella ในเมือง Raccoon City นะครับ เราก็ได้รับรู้แล้วนะครับว่าเชอร์รี่เบอร์กินนั้น ได้ครอบครองตัวอย่าง G ไวรัสที่แสนสำคัญนะครับของพวก Umbrella เอาไว้ หน้าที่ของเราในครั้งนี้ก็คือเราจะต้องรีบตามหาเชอร์รี่เบอร์กินนะครับ แล้วก็รีบคุ้มกันตัวเด็กคนนั้นโดยด่วนเลยนะครับ เพื่อที่จะได้เอามาอยู่ในการคุ้มครองของรัฐบาลสหรัฐนะครับ แล้วก็ในภารกิจนี้นะครับ เราจะต้องไปที่ Dead Factory นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าที่นั่นอาจจะเป็นฐานทัพของพวก USS นะครับ และในตอนนี้คือเราต้องไปจัดการกับภารกิจนี้กันต่อเลยนะครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวเข้าไปดูเลยดีกว่า ภารกิจนี้ผมจะเล่นเป็น Party Girl แล้วกันนะครับ แล้วก็ใช้ Sonar Vision ดีไหมเนี่ย ดูสิ มีอะไรมั่ง Item Detection อัปเกรดเพิ่มหน่อยนึง แล้วก็อันนี้ Biometric Thermal Vision เหรอ นี่อะไร Threat Scanner อันนี้เฉพาะพวกเป้าหมายที่มีชีวิต อ่ะ เอาอันนี้ไปมั่งดีกว่า แล้วก็อาวุธเอาเป็น ด่านนี้เจอเยอะอะ ไม่อยากใช้ Desert Eagle เท่าไหร่ด้วย แล้วก็ปืน ครั้งนี้เอาเป็น อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห แรง Rate of Fire ต่ำก็จริง อันนี้เต็มหลอด ความแม่นยำไม่เท่ากับ Arbiter เอา Arbiter ความแม่นยำมากที่สุด Rate of Fire มากกว่า โอเค เอา Arbiter ไป แล้วก็ในด่านนี้เอาฮาร์เลย์ไปอยู่แล้ว แล้วก็เอา DA ไปด้วย ตัวหนึ่งเอาอะไรดีไปดี เอาโชน่าไปดีไหมเอาโชน่าไปแล้วกัน อาจช่วยได้ อ่ะ ลุยเลย
Echo 6, we still need to secure Sherry Birkin before Umbrella does. They have a significant force advantage on the ground in Raccoon City. We've got to disable their forward operating base located at the P-12A waste disposal facility known as the Dead Factory. Make your way there and neutralize all Umbrella forces present.
Yes, Commander.
เอาละได้เวลาบุกโรงงานละ เราอยู่ที่โรงพยาบาลเหรอ สวยแล้วไง เพียบด้วย จะรอดไหมเนี่ยแบบนี้ ลองใช้ดูสิ โอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 แม่ง หมาแม่งก็ตบกูอยู่นั่นแหละรำคาญเว้ย โอ้ เอาแล้วไงโอ้ย หมาเวน ไปอารมณ์หน่อย บ้าจริง พวกนี้นี่แม่ง <laughs> ไม่ช่วยอะไรกูเลย โอ้ยอีกไปแล้ว โอ้ย เรื่องมีไม้แถวนี้ด้วย คราวหน้าถ้าไม่ช่วยอีกนะงานนี้ปล่อยให้ตายเลยนะเว้ย โอเค หมดหรือยัง เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ มีกระสุนตรงนั้น
Aw, for me?
โอ้ย โอเคไป ด่านนี้คงใช้ปืนสั้นสู้กันเยอะหน่อยอะ โอเค ไป
Head through the cemetery. It's the fastest, safest way to get to the Dead Factory.
เอาแล้ว ไง ไปโอ้ยอีกแล้ว โอ้ย แล้วไงมันเล่นงานแต่กูตลอดเลยเนี่ย ช่างมันไม่รักษากูช่างมันแล้วกัน นี่ โอเค เปลี่ยนปืน ตายหรือยัง โอ๊ย ใครจะได้ไหม อ๋อแย่อยู่นั่นแหละน่ารำคาญ เดี๋ยววะ เอาตายแล้วนี่หว่า เอา เหยียบก่อน ขึ้นมา อะไรก็ไม่รู้ โอเคไปอ๋อนั่นสเปรย์อยู่นั่น ได้ของดีเลยดิ เดี๋ยวนะ ยิงยิงยิง อันนี้ รายงานผลไป ไม่มี อีกแล้วเหรอ โอ้ยตบ มาเลย ลงมัน ร้อย ตาย ตายได้ไงวะ แป๊บเดียวเองนะเฮ้ย โอเคเข้าไปที่สุสานต่อ
Echo 6. Umbrella is mobilizing reinforcements. They are heading your way.
โอ้โห
Proceed with caution.
วะเนี่ย โอเคอ่ะ พ่นยา ยิง มันไปเก็บมันไว้ไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ย เอาแล้วไง ด่านนี้ด่านแห่งการใช้ปืนสั้น โอ้ รู้งี้น่าจะเอา Desert Eagle มาดีกว่า ลามอะไรของมึงนี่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  โอ้ย แย่แล้ว มียาห้ามเลือดด้วย ไปต่อ โอเค ไม่ค่อยมีระเบิดนะที่นี่เนี่ย ตรงนั้นเหรอ โอ้ ยิงร่วงเลย นี่นี่นี่ นี่ โอเค วาย โอเค ได้กระสุนเพิ่ม นิดนึงก็ยังดี โอ้ เวละ Elite Hunter ตัวเบิ่มมาเองเลยเว้ย เดี๋ยวรอก่อน เล็งจัด เวละมันมาแล้ว โอ้ย หลบก่อนเร็ว ไหนวะ Biometric Sensor โอเค ปิดเซนเซอร์ก่อน ไปดูรอบๆดิ โอเค มีกระสุนตรงนี้ เก็บของให้ครบก่อน อยากขวางไอ้โชน่า โง่จริง วันนี้ นี่ ใส่นี่ไป เอ้ย ถอยดีกว่า อ่ะ งั้นไปกันต่อ เอาละ ด่านนี้ใช้ควิกช็อตยิงลูกเดียวละ ออกจากสุสานให้ได้ก่อนตอนนี้ โอ้ย มาอีกแล้ว ตัวเบลเลอร์เลย ยิง ลบ เปิดก่อน อยู่ไหน กล้องนี้มองทะลุไม่ได้ ข้อเสียของมันอะ อ๋ออยู่นั่น เห็นละ แต่ข้อดีคือกล้องนี้แทบไม่มีคูลดาวน์เลย ข้อเสียมันก็คงจะเป็นตรงที่ว่ามันไม่สามารถสแกนพวก สิ่งมีชีวิตจำพวกซอมบี้ได้อะ มันสแกนได้เฉพาะ ตัวที่มีชีวิตอยู่เท่านั้นน่ะพวกคนอะไรพวกนี้มันสแกนได้เหมาะเลย โอเคหมดละ ไปเถอะ เปิด โอเคหน่วย Spec Ops อยู่นี่ พวกเดียวกับเรา เอาของที่ต้องการมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่มากได้แล้วกัน ระเบิดไฟ Green Herb แล้วก็ ระเบิด Juggernaut ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยว อะไร Spec Ops อยู่ตรงนั้น มีป้อมปืน Umbrella อยู่นั่น ระยะไม่น่าถึงนะเนี่ย ไป เดี๋ยวละ เอาไปก่อน กระสุนอยู่นี่ โชว์หน้าอยู่นั่น ทำอะไรของมึงไอ้สองตัวนี้ เดี๋ยวสองตัวเอ้ยเห็นไหมวะ อ้าว ทหารหน่วยของเราจะโดนเล่นซะละ โอ๊ย ทหารพวกนี้โง่หรือเปล่าวะเนี่ย ไปให้พวกมันยิงถึงที่เลยเนี่ยนะ โอ้ พัง พังละหนึ่งกระบอก โอเคเราต้องยิงป้อมมันก่อน โอเค โอ๊ย เรียบร้อยพังละป้อมมัน เติมกระสุนหน่อยดีกว่า หาเอาข้างหน้าเอาก็ได้เอา Disable ไปละ เอาระเบิดไปกิน ดูสิ เดี๋ยววะ นั่นเหรอ ตาย แบบนี้ไง ยังมีอีกไหม ดูดิ ที่สูงก่อน มีอีกหรือเปล่าวะอ๋ออยู่นั่น ด่านนี้เล่น sniper หน่อย ตาย สนิทเลยอ่ะไปต่อ เอาละ Spec Ops พวกนี้ก็ไม่น่าจะ ยังมีอยู่ไหมเนี่ยดูสิ โอ๊ย ยังอยู่ยิงด้วย ไหนวะ ผิดจริงที่เอากล้องนี้มาอุ้ย ยิงของมึง ระเบิด เรียบร้อย อีกจุดหนึ่ง ยิงตรงส่วนสีแดงๆเนี่ย ให้มันระเบิด พัง โอเค น่าจะหมดแล้วล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนระเบิดหน่อย อยากได้แบบนี้งั้นเอาไปเลย ตาย หรือยัง เกลี้ยง
That there the dead factory?
ไปกันต่อ
Used to do some work.
ไปกันต่อไปกันต่อ ระเบิดเต็มหมดแล้วสงสัย อุ้ยอุ้ย ใหม่ละ ระเบิดแสง ไปกันต่อ อยู่นั่นอยู่นั่นเจอแล้ว เข้าไปตบมันเลยไอ้หนู เรียบร้อย กระสุนหมดแล้วนี่ ไปกันต่อ อ๋ออยู่นี่ เอาละไม่น่ามีละ
Spec Ops.
ฮะ
Welcome to the Dead Factory, Umbrella's biologic reclamation facility. Let's try a little experiment, shall we? Let's see how long it takes my BOWs to tear you all limb from limb. This should be fascinating.
เสียงนี่ 4i นี่ เก็บข้อมูลให้หมด ยาก็มีโอเค ข้างหน้านี่คงเดือดหน้าดูเลยแหละ ดูสิ มีจักรน็อตตรงนี้ Incendiary Grenade ตรงนี้
Well, looky here.
เดี๋ยวดูก่อนดิยังมีอื่นอีกหรือเปล่า มีไรออดกัน ไหนตรงนี้ในลูกซองจังเลยวะ เก็บของให้ทั่วก่อน เจอข้อมูลตรงนี้ กระสุนเต็ม ยังมีอื่นอีกไหมให้เก็บ ไม่น่ามีละ ออกก่อน เจอละ ไปทางนั้น ไอออดกันนะไม่เอา อะไร อุ้ย อ๋อ รู้แล้วว่าทำไมได้ใช้ปืนลูกซอง พอเจอกับไอ้ตัวนี้เองอ่ะ อุ้ย สวยแล้วกู เดี๋ยวอะไร อ๋อจักรน็อต เจอละ
I hear you, Echo 6. Stand by.
หลบเร็ว อุ้ย แคทเล็กนักหนาวะ ไอ้นี่แหละ ยิง ยิงกรอกหัวมันเลยเนี่ย กรอกหัวมันเนี่ย อ่ะ ยิง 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 เออ นี่ ถอยดีกว่า นี่อะไรวะเนี่ย ระเบิดเหรอ ไม่เอาอะ ใส่กระสุนเพิ่มก็ไม่ได้ โอเค ดูท่าทางต้องเอาละ มา ไหน ขึ้นมาอีก biometric ใช้กับไอ้พวกนี้ไม่ได้เลย ลบ ไม่สะดุ้งเลยนี่เนี่ย นี่
Echo 6. A Paracelsus railgun is arriving in 3, 2, 1.
โอเค Rail Cannon ตอนนี้รัฐบาลส่งไอ้นี้มาให้มาช่วยพวกเราแล้ว มาอีกตัวนึงแล้ว ล่อมาตรงนี้ ล่อมาให้เข้าไปที่หน้าปืน โดนไหม อ้าว แม่งเสือกลายพันธุ์อีก มาแล้ว โอ้โหมาอีกตัวหนึ่ง โอ้มาสองสามตัว เชี่ยอะไรไงเวน เราต้องจัดการพวกซอมบี้ก่อน ให้ rail cannon ยิงใส่พวกไทยและให้หมด ร้อยละ ยิงพวกซอมบี้ก่อน โอ้ย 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 ร้อยตาย โดนเข้าไปแล้วอู้ ไหน ซอมบี้ ยิงปุ๊บมันก็กลายร่างเลย แล้วนี่มันเล่นส่งมากี่ตัววะเนี่ย สวยแล้ว นี่แค่ตัวเดียวแล้วก็อ่วมแล้ว นี่เล่นส่งมาเป็นกองทัพเลยเหรอ โอ้ย งั้นไง rail cannon มันยิงพวกซอมบี้ก่อน ลบ โอเค ตาย รีบตายเร็วเข้าโอ้ย โอเคไปโอ้ย สวยแล้วไงเพื่อนเราตายกันเกลี้ยงเลย โอ้ย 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 โอ้ หนักมาก เดี๋ยว โอ๊ย เราต้องยิงพวกซอมบี้ก่อนอะ ไปถอยถอยโอ๊ย สวยแล้วไงเพื่อนเรา ตายกันเกลี้ยงเลย ตายยัง โอเคตายแล้วตัวหนึ่ง เออ นี่ไม่มีเวลายิงเลยมั้งเนี่ย ได้แค่หนีไปเรื่อยๆอ่ะ ลบ ตายแล้วหนึ่งตัว แบบตรงนี้ ลบ ลบ โอเคโดนละ เราก็แค่ยิงล่อมัน หาเล่ตายยังวะ ยังไม่ตายเว้ยเออรอดง่ายกว่าเพื่อนโอ้นั่นน่ะโดนแล้ว ยังไม่ตายอู้ ชิบหายกระสุนหมดแล้วไปลบ อ๋อนั่นกล่องกระสุนอยู่นั่น ไป ฉีด เรียบร้อย ตายหรือยังอ๋อตายแล้วเหลือตัวเดียว ลบ เอ๊ขึ้นมา ช่วยกันหน่อย เดี๋ยวจะไปปลุกโชน่าให้ เอา
Echo 6, great work.
ตายหมดแล้วนี่
We have information regarding the survivors and Sherry Birkin. Stand by to receive. Over.
โอเคเรียบร้อยด่านนี้ ผ่านไปได้แบบง่ายๆเลยโอเค เอาละครับงั้นก็ ด่านต่อไปน่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วไว้เดี๋ยวเรามาค่อยมาติดตามกันในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ผมนายเลดวูฟกับรายการ Wolf Woof Channel ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ